家まで送ってもらいたいの、今夜満たされてたいの、できれば君にちょっと濡らしてほしいの、酔いで寄りたいの、ごまかしてキスしたいの、君といたいよ、暗くてぬるい部屋で。お手手ふらついて肩触れ合うように、足りないものを一つ教えてあげる。君が見上げ。
นี่อาต้ายังไม่ออกจากบ่ออีกเหรอวะ จะมาไหมเนี่ย ต้องดูแลตัวเองก่อนตอนนี้ เฮ้ย อุ๊ย โอ้โห ดักพุ่มซะด้วย ทำได้แค่รอเคลียร์ตอนเนี้ย เอลเมดเดินลายอย่างนี้ โดนลากไปกินไหมน่ะ ยังรอด ดีมีหน้าเวลหนึ่งอยู่ เฮ้ยอาตามาแล้ว มีหน้าโลนะเนี่ย เปิดสวยนะ ขอยิงหน่อย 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 เฮ้ย โอ้ โดนขัด เมจจะตาย โอเค สวย มีหน้าตาย เฮ้ย ขอทีเดียว ขอทีเดียว สวย ไอ้ลาดหน่อยลาดหน่อย ขอลาดหน่อย ไม่ทัน ไม่เป็นไร โอเค เฮ้ย ลิงมา แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เลือดน้อยเจอกัน ขอทีนึง สวย เฮ้ย อาตาโดนเกี่ยว เกือบไปแล้ว นวดมีหน้าไปเรื่อยๆนะ เอ้ย เดินมางี้ นวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เจ็บเองอ่ะ มีหน้า เอาไปกิน เอาไปกิน โอ้ย โห มังกรสตัน แต่มีหน้าเจ็บมากอ่ะ มันต้องกลับแล้ว มันต้องกลับแล้ว โอ้โห วิบวับ วิบวับใส่อีกแล้ว เจ็บ เฮ้ย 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 คราวนี้ไม่รอดว่ะ โดนลากไปกิน ยังนกน่าจะได้อยู่ โอเค เฮ้ยมุมอับอย่างนี้สวยนะ โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโดนปิดโดนปิด ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยได้นะเนี่ย โอ้โหไม่ได้แล้วลิงมา GG เลย อยู่ดีๆลิงโผล่มาเฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยเอาทำการใหญ่เหรอคิดจะทำการใหญ่เหรอขอทีเดียว เฮ้ย แม่งตามสุดเลยว่ะ คิวเล่นนะหน่อยสักตัวสักตัว โอเค เฮ้ยในพุ่มนี่ยังมีนะ เนี่ยโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่งี้ก็สวยดี มา โอเค ช็อตนี้เขาดูเล่นลึกไปนิดนึงอะ ดูเอาเยอะเกิน เรากิ้งยิงในป้อมสบายเลย อุ้ยเจ็บนะเนี่ย เจ็บนะเจ็บนะเอ้ยตายได้นะ สวย มีหน้าต่อได้ปะเนี่ย ไม่เป็นไร นวดไปค่อยๆนวด เจ้ามังกรเหรอเพื่อน ได้เหรอ ได้ก็ได้อะ ยิงอยู่ยิงอยู่ โอเคสวย
I always find my mark.
เฮ้ย เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ อุ้ยจับตรงนี้ไม่ดีนะ เฮ้ยโดนปิดนะเนี่ย จีจีเลยว่ะ ผมแม่งเติม4เติม5เลย ใจะเย็นใจะเย็น ไอ้ลิง ยังไงเนี่ยยังไง มาอยู่มาอยู่ โอ้โหเกี่ยวไม่ได้เลยว่ะ
Aim.
ตัวเลนว่าไง
Never miss a shot.
ได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยโอ้โหเหลือไว้ทำไมอ่ะเอาตายเหรอวะ
Knock 'em all
นึกว่าไม่รอดแล้วนึกว่ารอดแล้ว ตายเฉย เฮ้ยลิงยังอยู่แถวนี้อีกเหรอวะ โหนี่ไม่รู้นะเนี่ย ดีไม่แหลมเมื่อกี้ เย็นค่อยๆค่อยๆค่อยๆยัดเข้าไปสวย
Keep 'em coming!
เอเลนดอร์ตาย อย่างนี้ได้ป้อมนะเนี่ย ทำดีมากช็อตนี้ โอเค วาร์ปดีกว่าวะมานาไม่มี
It's all skill.
เอาป้อมนี้มันไม่มีใครมากันเหรอ ฟรีนะเนี่ยฟรีนะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค มันน่าจะเอามังกรอยู่อ่ะช็อตเมื่อกี้เลยมากันมาช่วยกันกันไม่ทัน โดนไปดีป้อมหนึ่ง โอเค อาตาน่าจะกันล่างคนเดียวไหวอยู่ อยู่ตรงกลางต่อเลย เฮ้ยจับงี้ ได้อยู่นะ เฮ้ยโอ้โหแต่ล้มไปแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยจะตาย สวย ต่อได้ปะเฮ้ยมีคนเข้าหลัง มาดิ สวย โอเคมูลามาละ โอ้มีอาร์มต่อเลย อุ้ยบัฟเพิ่งตายว่ะลิงอยู่แถวนี้นะเนี่ย เพิ่งฟาร์มเสร็จไปอ่ะ เฮ้ย อ้าวโดนล็อกเรียบร้อย บัฟเพิ่งตายไงเมื่อกี้รู้เลยลิงอยู่แน่ โอเคได้ป้อมบน คุ้มนะช็อตนี้ สวย เฮ้ยด้านล่างเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ เฮ้ยแม่ง trade ได้ด้วยว่ะ โอ้ trade อเลสเตอร์ไปคนหนึ่ง วิบวับเลย ตรงกลางกันไหวอยู่ บนนี่ต้องปล่อยละ เล่นไม่ได้ละ เอาป้อมกลางได้นะเนี่ย เฮ้ยแต่มีคนจะบวกว่ะ ขอแจมหน่อยขอแจมหน่อย สวย โอมิน่า ยัดเลยอย่างนี้ยัดเลย โอเค จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะไอ้ flicker เมื่อกี้ มังกรต่อดีกว่า อุยอาต้าออกได้ไหม โอเคออกได้อยู่
I always find My mark. Aim. I never miss a shot.
เกี่ยวไว้ได้ไหมอะลิงอะ เฮ้ยสวย แม่งออกไปได้ว่ะ อุ้ยไม่น่าปิดปะน่ะ โอเคไม่ได้ปิด เฮ้ย เอา อะไรอะ เมื่อกี้เกี่ยวแล้วเด้งออกเหรอ เหมือนดีดตัวออกเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ดูลิงก่อน โอ้โหระยะไม่ถึงนิดเดียว ได้ป้อมแล้วงี้ ถึงป้อมในปะเนี่ย ได้ปะ ได้แค่ครึ่งหลอดว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเราไปจับอะไรตรงนั้นน่ะ อ้าว อะไรวะน่ะ อยู่ดีๆไปจับอย่างนี้ ป้อมกลางได้แล้วอย่างเงี้ย มันกันไม่ได้หรอก เฮ้ยลิง แตกเนี่ย สวย ไปยิงป้อมอยู่ยิงป้อมอยู่ ยิงป้อมอยู่ อุ้ยอุ้ยโดนปิดโดนปิดเอ้ยโอ้โหเลือดลดเป็นข้อเลยกูเอ้าสวย เหี้ยเกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้ ได้คิวเฉย คิวเลนช่วยทันนะเมื่อกี้ถ้าอยู่คนเดียวตายไปแล้ว ตายไปนานแล้ว เวฟกลางมีนะเพื่อน โอเคจบแล้วงี้ โอ้โหเกือบตายส่งท้ายแล้วไง ดีเพื่อนช่วยทัน ต้องให้เครดิต คิวเลนเลยเมื่อกี้ โอเคสวยจบจนได้